ครับเดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาเราใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนทั้งหลายคุณธนวัน
ค่ะ
มันก็มีประโยชน์ที่มันหลากหลายแต่บางครั้งเราก็ยังไม่รู้
อืม
บางครั้งคนมีโทรศัพท์อย่างนี้ก็รู้แต่ว่าเฮ้ย WhatsApp คุยยังไงไลน์คุยยังไงเอาไว้แชท Facebook แค่นั้นเองแต่จริงๆแล้วมันมีประโยชน์มากกว่านั้น
เอาไว้แชทอย่างเดียว แชทหากัน อ๋อ ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวนี้มันมีนวัตกรรมตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเทคโนโลยี เอ็น เอฟ ซี
ค่ะ
นะฮะ
คืออะไรคะ
มันเอาไว้จ่ายค่ารถไฟฟ้าก็ได้
ว้าว
จ่ายซื้ออาหารก็ได้
ได้หมดเลยเหรอ
นี่เออ
จริงเหรอ
ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
งงๆนะเนี่ยมีจริงหรือเปล่าเป็นยังไง
นะฮะงงๆเหมือนกัน เออว่าจริงๆนึกออกนะฮะ
นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปติดตามกันกับนายต๊อบดีกว่า เดี๋ยวจะได้รู้แล้วเผื่อจะได้เอามาใช้บ้างนะคะ
ครับเชิญครับ
IT Refresh กับต๊อบ at Wootthinan สวัสดีครับ ในวันนี้ต๊อบจะไปเที่ยวในกรุงเทพมหานคร แต่ว่าแน่นอนว่าสังคมคนเมืองก็คงต้องใช้รถไฟฟ้า บี ที เอส แล้ววันนี้นี่เลยบัตร Rabbit บี ที เอส ครับ นี่เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าบัตรนี้จะใช้งาน บี ที เอส ได้จริงหรือเปล่าชับอุ้ยมาทำอะไรครับเนี่ยอยู่ดีมายื่นโทรศัพท์ให้ผมเฉยเลย
ลองดูค่ะพี่
ลองดูเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อืมแต่ผมจะเข้ารถไฟฟ้าก็คงต้องใช้บัตร บี ที เอส อะไรเนี่ยเขาเขียนว่าอะไรเนี่ย เอ็น เอฟ ซี โอ้ Near Field Communication มันคือนวัตกรรมใหม่ของซิมการ์ดมือถือของ เอ ไอ เอส ตอนนี้ใช้เครื่องโทรศัพท์เครื่องเดียวเนี่ยแทนบัตรเดบิตเจ้าหนี้ไปแล้ว ฉะนั้นก็หมายความว่าเมื่อผมทิ้งบัตรใบนี้ลงไปไอ้เจ้าหนี้ก็สามารถที่จะเดินผ่านเข้าประตูเพื่อจะขึ้น บี ที เอส ได้เดี๋ยวไปลองดูเลยครับ ไปสิไป
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้ว ขอเลยแล้วกันนะ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ อุ้ยอ้าวอ้าวเปิดที่เปิด หลังจากผมจิกโทรศัพท์ของน้องสาวพริตตี้คนสวยคนนั้นมาแล้วนะครับ นี่เลยเที่ยวกันมาก็เหนื่อยแล้วนะทั้งวัน ตอนนี้ก็ช่วงเวลากลางวันแล้วอยากจะหาอะไรเย็นๆชื่นใจกินซะหน่อยได้มาแล้วดูซิว่าที่นี่เขามีบริการหรือเปล่า โอ้โห มาถึงแมคโดนัลล์แล้วสวัสดีครับ
แมคโดนัลด์สวัสดีค่ะ รับเป็นสตรอเบอรี่ซันเดย์หรือว่าช็อกโกแลตซันเดย์คะ
อะไรก็ได้ครับที่เป็นชื่นใจที่สุดเลยฮะ
งั้นเป็นสตรอเบอรี่ซันเดย์ค่ะสตรอเบอรี่ซันเดย์หนึ่งค่ะยี่สิบเก้าบาทค่ะ
แต่ผมจะควักตังค์ให้ยี่สิบเก้าบาทไม่มีเงินนะฮะอ๋อลืมไปผมได้โทรศัพท์มาผมจะให้เขาซะแล้ว โอเคครับ รู้สึกว่าตอนนี้ โอ้โหมีเจ้าเครื่องนี้ นี่คือระบบ เอ็น เอฟ ซี ใช่ไหมครับ Near Field Communication โอ้โหสำเนียงได้จริงครับคุณผู้ชม
ค่ะทานได้เลยค่ะ
นี่ฮะจะลองดูนะครับยี่สิบเก้าบาทจ่ายตังค์โอเคครับ
เรียบร้อยค่ะ รับไอศครีมหน้านี้ได้เลยค่ะ
โอเคโอ้โหสะดวกสบายจริงๆเลยผมว่าละแคชเชียร์หายไปเลยนะเนี่ยขอบคุณมากนะครับอร่อย คุณผู้ชมครับถือว่าน่ามหัศจรรย์อย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวในช่วงไตรมาสที่สอง เอ ไอ เอส เขาก็จะนำร่องให้กับผู้ใช้บริการของเขาเองหรือว่าลูกค้าของเขาเนี่ยได้นำโทรศัพท์แบบนี้มาใช้ซึ่งเป็นนวัตกรรม เอ็น เอฟ ซี อยู่ในซิมการ์ดนะครับนี่ครับผมก็จะมาทานขนมปังก็ขอ Diamond หนึ่งแล้วก็ Original หนึ่งครับ
เดี๋ยวยอดเงินขึ้นสามารถทับได้เลยนะคะ
พอยอดเงินขึ้นปุ๊บผมก็สามารถจะ
ค่ะ
แตะเข้าไปรับฟ้า อ๋อทำไมมันไม่ได้
ช้า
มันต้องยังไงนะ
พี่มัวพูด
มัวแต่พูดใช่ไหมอ๋อสรุปว่าคือผมพูดมากไปหน่อย แล้วก็เลยต้องขออีกทีครับ
เดี๋ยวรอยอดเงินขึ้น ถ้าตรงๆเลย
ขึ้นแล้วก็ปุ๊บ มาไหมเนี่ยอ่าโอเค
เรียบร้อย
สองพันกว่าบาทนะครับนี่
กินได้ทั้งวัน
เรียบร้อยแล้วกินได้ทั้งวันเลยขอบคุณมากนะครับโอเค คอแห้งอีกแล้วครับคุณผู้ชมแต่ยังไงผมก็เลยต้องมาต่อคิวซื้อโดยใช้เจ้านี่เลยครับ เอ็น เอฟ ซี ครับเทคโนโลยีใหม่ของ เอ ไอ เอส ที่เขาจะให้ลูกค้าของเขาเนี่ยได้ทดลองใช้ในช่วงสักไตรมาสที่สามของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้แหละครับนี่นะเพียงแค่เจ้านี่เครื่องเดียวก็สามารถที่จะใช้งาน โดยไม่ต้องควักเงินสตุ้งสตังเข้ามาจ่ายให้เสียเวลาแล้วนะครับแต่ว่าก็มีข้อแม้นิดนึงนะครับว่า อะไรฮะ อ๋อจะใช้ iPhone ใช่ไหมครับอืมเสียใจครับว่า iPhone สี่ เอส iPhone สี่ iPhone ห้า หรือ iPhone อะไรก็ตามตอนนี้เมืองไทยเขาบอกว่ายังใช้ไม่ได้นะครับก็เสียใจด้วยอ๋อบัตร Rabbit ที่ถืออยู่นี่ก็เช่นเดียวกันครับบัตร Rabbit ก็ใช้ไม่ได้เพราะว่าเจ้าเครื่องนี้นั้นเขาออกแบบมาให้รองรับกับโทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็น BlackBerry รุ่นระดับ High High แล้วก็เจ้า Samsung หรือว่า เอช ที ซี ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ Android ที่มีเทคโนโลยีของ เอ็น เอฟ ซี Near Field Communication ครับ เอาสองที่เลยครับ
เราก็หลงคิดว่าใช้งานได้แล้ว
ว้า ของดิฉันใช้ i ซะด้วยตระกูล i ใช้ไม่ได้ ของคุณใช้อะไร ตระกูล i เหมือนกันหรือเปล่า
อายเหมือนกันโยนทิ้งไป
ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปยืมของคุณวุฒินันท์เออืสายเติมเงินแล้วด้วยนะ
อ ม ใช่ไม่รู้ว่าเอาไปคืน
เดี๋ยวไปยืมใช้ไตรมาสที่สาม
ขโมยพิตตี้มาเอาไปคืนหรือยัง
คืนแล้วคืนแล้ว แต่ไม่รู้เมื่อกี้สั่งสองแก้วไม่รู้สั่งเผื่อใครนะ
นั่นแหละพ
เออก็
ิตตี้
พิตตี้ใช่ไหมเอาไปเลี้ยงเขาหน่อยใช่ไหม
อืม ใช่ใช่อ่ะ
ก็ ยังใช้ไม่ได้นะสรุป
สรุปก็เดี๋ยวรอไปก่อนนะฮะแต่ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีตัวหนึ่งที่ถือว่าสะดวกสบายนะปกติแล้ว
ค่ะ อ่า
ในกระเป๋าตังค์เราเราสังเกตไหมว่าบางทีบัตรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
ถ้าหากว่ามันลดจำนวนบัตรมาแล้วมาอยู่ในโทรศัพท์ใช้เทคโนโลยีผ่านโทรศัพท์มะมันก็ง่ายดีนะ
อืม อืม
ถือโทรศัพท์อันเดียวอู้จ่ายนี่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 
ถ้าแบตหมดล่ะ
เออ <laughs> ใช่ใช่ลืมคิดไป
แบตหมดก็อดก็ซื้อแบตสำรองไปอีกก้อนก็แล้วกันนะคะอ่าหมดเวลาแล้วเดี๋ยวไปเตรียมแบตสำรองก่อนเผื่อโปรโมชั่นนี้นะคะเดี๋ยวไปหาโทรศัพท์ใหม่ด้วยวันนี้ลากันไปก่อนเลยเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ
โอ้โหนะฮะ ครับ อืม ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ